โอ้ย ยางมันใกล้สิได้ขายแล้ว แต่สิเต็มโปแล้วตั่วหนิ สิเก็บอยู่วันที่หนึ่ง โทรถามเขาแล้ว
โอ้ ขี้ยางก้อนใหญ่แท้วะ โอ้มันมีฟอดพร้อม
แม่นไผล่ะบัดนี้ คนสิมาลักขี้ยางกูตั่วหนิบัดนี้ กลางวันคักคักก็สิมาลัก โอ๊ย มาว่าเฮ็ดกูงึดแท้ขโมยแหม ขี้ยามาแต่ทางใดคะนี่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ะ
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเป็นหยังมึงคือหาลักขี้ยาขี้ยาคนแต่บักขี้ขโมยใหญ่นี่
โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางวันกลางเวียงคักคักมึงเป็นหยังคือนั่นแต่บักอันนี้แหม
เดี๋ยว
ห่ากินหัวมึง ผู้ใหญ่บ้านแฮ่งประกาศให้กูระวังอยู่มึงก็ยังมาเอาของกูบ่
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
หึ
โอ๊ย
โพดแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวยาย เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจั่งใดบ่เดี๋ยวสิเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ขี้ยากูบ่ไว้หน้ามันผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศบอกแล้วมื้อเช้าว่าให้ระวังพวกที่มาขี้หวานขี้ยาเด้อยายลักของว่าซั่น
โอ๊ย โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยาย
ยางกูยังใกล้สิได้ขายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
มึงมางุมมาเซาอิหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้า
โอ๊ย
บักห่ามึง มึงพันมาอิหยังบ่อย
โอ๊ย
กูยังตีควายอยู่ตัวนี่
มานำต่อ
แค่กูหะมึงมานำต่อ
เออ
เอ้ามึงมานำต่ออิหยังมึงมาเฮ็ดมึงมึงมากับขี้ยางกูนี่
โอ๊ย ก็เสียงดังมันก็บินหนีตั่วเนาะ
เอ้า มึงบ่ใกล้ขี้ยางกูมันบ่เป็นหยังกับโปยางกูนี่แหม กูก็ว่ามันขี้
บ่ได้มาเอาขี้ยางเดะเดี๋ยวนี้น่ะ ก็ยังว่ามาหาต่อมาเอาต่อนี่น่ะ
มึงได้มาจากห้างแล้วเขาว่ามึงได้
นี่ดิอยู่ในนี่ดิ
โอ้ บักอันนี้แหมกูก็ว่ามันขี้ยาง
โอ้
ขี้ยาขี้ยางมาหาเอายางของกูเบิ่ง
ไผสิมาลักขี้ยางซุมื้อนี้เนี่ย ไผเจ้าของสิมาลักของเจ้าของนี่ก็ยังว่านำแม่ต่อมาเอาต่ออีก
กูก็บ่รู้ว่าเป็นมึง คันกูรู้ว่าเป็นมึงกูก็เอิ้นใส่ตั่วบอยมึงเฮ็ดหยังกูก็ว่าเท่านั้นตั่ว
คือบ่ถามซั้นน่ะ
เอ้า สิมาถามจั่งใดเนาะขี้ขโมยย่องๆแย่งๆมากูก็กำลังเบิ่งโปยางอยู่หั้นอยู่หั้น
โอ๊ย
กูว่าสิเอาไปขายแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศบอก
ไสล่ะบาดนี้
ว่ายายเอ้ย ผู้ใดมีสวนยางสวนหยังก็ระวังเด้อ
เออ
อย่างน้อยขี้ยาเป็นขี้กะหมอกะโมยมันหลายแท้แท้เดะซุมื้อนี้
ระวังไว้ก็ดียาย แต่ว่าผมบ่ได้มาลักขี้ยาง
เออ
ผมมาเอาต่อ
ก็รู้อยู่ดอกว่ามาเอาต่อหั้น มึงอย่ามาบายกะโปยางแหม คันว่ามึงมาเอาต่อมึงก็แนมขึ้นเทิงฟ้าพู้นตั่ว
เออ
อันนี้มันงมอยู่นำขี้โปยางกูก็ว่า
ให้จับแหน่อย่าไปเปิดดิ
ฮ้วย เปิดนั่นตั่วมันเป็นทางต่อแม่นโปยางกูอยู่นี่
แน่ โอ๊ย ยาย อย่าไปเอาออก
โอ๊ย โปยางกูอยู่นี่ กูต้องเอาออกพิสูจน์ตั่ว
โอ๊ยโอ๊ย
ว้า ย
โอ๊ย
ห่ามึงเอ้ยก็บ่บอกกู ฮะ